สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้ นะครับวันนี้ก็ได้พา มาเดินทางไกลนะพี่น้องเนาะ นี่คือจุดเริ่มต้นนะพี่น้อง ครับผม นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับผม ก็จะเดินทางไป อ่าอิมจานะครับผมนะครับทั้งปุ่นนะครับ เดินทางไปนะครับผม แต่พามานี่ เดี๋ยวพามาเดินทางไกลมั้งนะครับว่าที่ใส่ระยะเวลา นานแค่ไหนหรือว่าโดนแค่ไหนนะครับผม นะครับ ไปกันครับผม บรรยากาศนะครับ นี่เป็น พื้นที่ที่เขาว่า เป็นเกาะที่หลายที่สุดนะครับใน ประเทศเกาหลีใต้นะครับผมเป็นจังหวัดจีโดนะครับ เป็นพื้นที่เกาะ ที่หลายที่สุดนะครับผม เนี่ยนะครับ เป็นจังหวัดที่เกาะเยอะที่สุดนะครับผมรวมเกาะเล็กเกาะน้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับผมทั้งสองฝั่งนี่นะครับ รวมทั้งสองเส้นทางนี่นะครับ ทั้งทางพุ่นนะครับทั้งพุ่น กับทางหลังผมนี่นะฮะ รวมแล้วนะครับ อ่า รวมแล้วก็ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งพันสี่เกาะนะครับผมเขาเลยตั้ง ถนนเส้นนี้ว่าถนน หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่นะครับผม นี่นะครับ พี่น้องเมืองนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นทะเลนะครับผม แล้วก็เป็น พื้นที่ที่ ปลูกสาหร่ายเยอะนะครับผมพื้นที่นี้นะครับผม โรงงานสาหร่ายหลายนะครับ นะครับออกเดินทางแล้วครับพี่น้อง นะครับผมมาใส่เวลา นะครับผมเป้าหมายเขาคืออิมจานะครับ มาใส่เวลาโดนปันไดนะครับ นะครับผมไปกลับไปกลับเลยครับ ครับเดี๋ยวพาไปชมตอนต่อไปพี่น้องครับติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ได้ มาฮอดเขตจูโด ซูโดแล้วนะครับเนาะ นะครับ อ่า อาจจะเป็นว่าเขตเป็นเขตนะครับก็เอิ้นเป็นเขต ครับผมเขตของซูโดนะครับผม นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับซูโด นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ เป้าหมายของเขาคืออิมจานี่นะครับ สัญลักษณ์ของ อ่าเขต ก็บอกไงว่าเขตหรืออำเภอนี่นะครับ เขตของอำเภอนี่นะฮะ นะครับอำเภอนี่นะครับ ผม เขตก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง นะครับ อันนี้นะครับนี่คือสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ของพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเมืองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่ก็ที่มีบอกเรื่องเล่าให้ หลายๆอย่างนะฮะเรื่องราวอยู่ฝั่งนี้เนาะ นี่นะครับ คือเขตพื้นที่นี่นะครับผม นะครับ อินจา อินจาฮานาทุนเต นะพโย คอนซันเลนะครับผม ฮันเก็บฮันซาลามนึนนะครับผม แล้วว่าชินฮันกุดนะครับผมนี่นะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับนี่คือ นี่คือ อนุสรณ์นะครับผม อนุสรณ์ในการอ่า เกินว่าป้ายที่เป็นอนุสรณ์ที่ว่า จำนวนเกาะนะครับพี่น้องจำนวนเกาะนะครับผม จำนวนเกาะนะครับ นี่ครับ นะครับผม จำนวนเกาะนะพี่น้อง นี่นะครับผมหนึ่งพันสี่เกาะนะครับผม นะฮะ นี่ก็โอเคเป็นจุดพักรถนะครับ เป็นจุดพักรถก็ยัง ขายบ้านเฮาแหละครับจุดพักรถนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับจุดพักรถของเขานะครับ นี่จุดพักรถทั้งหลาย นะครับ คนที่เดินทาง กลับต่างจังหวัดนะครับก็สิมาพัก พักผ่อนพักรถอยู่แถวนี้นะครับพี่น้องนี่ฮะ นี่คือจุดพักรถนะครับ